ใครเป็นครับ อยากเป็นไหมเศรษฐีรุ่นใหม่ อยากเนาะ ถ้าอยากก็ไม่ยากนะครับนะไม่ยากเพราะนั้นเปิดมาเลยครับทำอะไรก็แล้วแต่มันต้องเริ่มที่ความคิด ความคิดคิดว่ายังไงครับตอนนี้หลายท่านอาจจะนั่งคิดอยู่ก็ได้ แล้วมาวันนี้จะได้อะไรนะบางคนเริ่มคิดแล้วนะคนแล้วนะ มาถอดมาได้กอติไลสังเนี่ยนี่เริ่มคิดแล้ว เอ๊ะมาเมื่อไหร่เต ไรอยู่ห้าน้องแมท คิดแล้วนะวนแล้วนะ แล้วถ้าเกิดเราจะทำเนี่ยเราจะทำได้ไหมเดี๋ยวเฮ็ดอะไรอยู่ห้าเนี่ยบางคนเริ่มคิดแล้ว พอเฮ็ดโลเดี๋ยวเฮ็ดฝันก็นั่นมันมีอะไรก็โย่ มันก็เริ่มวนแล้วนะเริ่มคิดในใจแล้ว แต่พอเป็นอยู่ไหนขึ้นเขาขายย้อนตุ้มซ้อมเอากันเนาะตากาเขาคะ ตากาเอ้ย ตากามาอยู่ค่ะ ไม่ออกเขามาอยู่ค่ะเอ๊ะตกลงไม่มีใครอยู่กับเราใช่ไหมเนี่ยนะเรากลับเนาะ มันหนาวบอกว่านะ เอาใจมาอยู่ค่ะ อ๋อให้ทางการทำรักเขาหลับเอาซบมาอยู่ห้า อ๋อเป็นตัวใจซอใจซอลงมาแล้ว ลงค่ะละเป็นตัวเจ้านะเป็นลานเขาก็ อ่ะผมมือปัจจัยซอสิครับค่ะผู้เล่นผู้เล่นผู้เล่นลบให้หมด <laughs> นะ ถ้า พระทางโน้นเลขญาติโยมนี่นะภาษาไทยทางโน้นห้องมาคือเขา ตากาไม่ออกศรัทธาเขาในใจค่ะ เมื่อนี้ค่ะเป็นมูลเจ้ามา ย้อนตุ้มซ้อมเอาไปว่านั่นเจ้าเขาอ่ำยุ่มใส่กอลี ยุ่มเย้าเสร็จแล้วก็เฮ็ดเต้ๆว่า เมื่อนี้ค่ะย้อนตุ้มซ้อมเอาจากไรคะ ให้ได้ไหมครับขอบิณฑบาตนิดนึงได้ไหมครับ ได้อยู่เนาะ เพราะความเชื่อถ้าทำให้เรารวยจงทำมันให้เต็มที่แต่ต้องรู้ให้จริง พอคู่เย้าเสร็จแล้วเขาเฮ็ดจอมเต้ๆเนี่ยมันจะเป็นการพุดตื้นครับ ตรงใจครับ เกิดมาเป็นก้นเนี่ยโอ้ยอะไรเมมันห้ำโหกันก็ฐานนึงครับดาวเลยเกิดมาเป็นก้นยัง หันอยู่ว่าเมื่ออูแม่ห้ำโหกัน อยากให้รูปหล่อแบบนี้อ่ะพี่ยืนขึ้นหน่อย หันหน้าไปหน่อยรูปหล่อไหม ถ้าเทียบเขากับผมใครหล่อกว่า เขาหล่อกว่าจริงไม่จริงแต่พ่อกับแม่ผมเนี่ยทำเรื่องเดียวกันไม่มีใครสอนเราเลยพ่อกับแม่เรานะพอปิดไฟปั๊บผู้หญิงผู้ชายอยู่ด้วยกันประเทศทางทาง <laughs> จ่องนี้จ่องเขายามสอนกันนะวิชาไม่ไหนตั้งหูอ่ะมีสอนเนาะ
ค่ะมีสอน
อ๋อ ก่อนนั้นแล้วเขาเป็นคนอะไรเนี่ยง่ายกันเนาะ เห็นไหม นะก่อนนั้นแล้วเขาอย่าไปยุ่งว่าตัวเขาเพชรอะไรตัวเขาหางลีเหมือนที่อายเปิ้น ตัวเขามอลาดเหมือนเจ้าหนังสา Inthron ขนาดเมืองได้เป็นห้องว่าใจ Inthron เนี่ยครับ ว่าอยู่หึงอยู่หึงนั่นในเป็นห้องว่าสาเนี่ย เป็นสลายย่อ ก่อนนั้นแล้วเขามีสิทธิ์เหมือนกันนะมีสิทธิ์เหมือนกันนะเกิดมาเป็นก้นเหมือนกันหนูใจครับ เป็นก้นออกมาใต้ออกมามานออกมาแข็งข้างย่างออกมาสามเย้ามีสิทธิตัดอะไรเฮ็ดอะไรเป็นเหมือนกันจงใจครับ เพราะว่าเมื่อไหร่เขาสมาเขาห่างดีเหมือนเขาหนาผิวก็ผิวเขาก็เล่า ผิวก็ขาวสีผิวเขาซ้ำดำดำแอะเปิ้นว่าดำดำแดแดอีสานเปิ้นเอิ้นว่าสีดำดำแดแด นะจะขาวก็ขาวสีดำก็ดำนั่นนะมันสีดำม้อยนั่นนะ แต่ถ้าเราเทียบเขาบอกอุ้ยเราสู้เขาไม่ได้เขาอายเปิ้นเนี่ย ห้ามเฮ็ดอะไรสู้อีกเนี่ย เห็นไหมกอบตั้งอยู่คณะตั้งนับยำตัวเจ้าเก่า ยาจีสังคะ ทับซบนี่นะ ตอนนั้นโควิดมันเนี่ยแอบแถวพักรออย่าไปคุยข้างเรา <laughs> แล้วบอกให้ปิดปาก พอปิดปากก็ยิ่ง
ชื่อหานค่ะ
ใจหานบอกค่ะคนนั้นเนาะค่ะย้อนถามใจหานนี่นะครับเป็นก้นเกิดมาจากปันในนาตาหางหลีตัวคิงคนเล่าก็ไหนมีสั่งอัน เขาเรียกไม่มั่นใจในตัวเองมีอะไรบ้าง มีไหมจงนี้ครับในตัวใจมีหางอันนั้นอ่ำมีตั้งอันเฮ็ดอ่ำไรความไรมั่มเป็นทางเรียกตัวเจ้าเก่ามีไหมครับ
มีค่ะ
มีค่ะเนาะ แต่
ก็
มีอยู่ค่ะเนาะ เห็นไหมเห็นไหม ว่ามีในเปิดมาคือห้องเป็นก้นว่ะเพราะเป็นก้นในหลงมีค่ะก็น่ะเดี๋ยวมีเอ๋มีหนำเลยค่ะเนาะ มีอยู่เนาะ
มีพองค่ะ
มีอันมาใครเลยมีสองก้อนหลังไรใครย่อ ตอนนั้นจบครับจบครับอ่ะปมมือมาดีใจหานี่ครับ นะวันนี้ครับใครย้อนนอนอะไรย่อค่ะห้าจงอะไรครับ ได้ไหมได้ไหม พี่ได้ก่อนครับขอแล้วเนอะอะไรที่ไม่มั่นใจอะไรที่อาจจะบอกว่าทำไม่ได้พูดไม่เป็นพูดไม่เก่งลาดอ่ำหมอลาดอ่ำปี ลาดอ่ำปีบอกมาคือครับ เอาลาดอ่ำปี โอ้ป่องอยู่ครับแล้วป่องอยู่ครับคือการมีพ้น <laughs> ก็บอกเองเลยนะว่าเขาเป็นปู่ยองปู่ยองที่รู้จักว่าปู่ยองแปลว่าอะไรปู่ยองก็คือปู่ผีบ้า แปลว่าปู่ผีบ้านะ เมื่อถ้าใครย้อนเอาข้าวย่างพี่น้องเขาอีกหนึ่งในคณะเอามาเปรียบเทียบนะเขาบอกว่าเขาขายเหตุการณ์มา10 เมลในคณะ10 เมล เขาขายแต่เงินแต่เงินที่ไหนครับ 10เมลอันเฮาคายำเฮ็ดมานะ10อาชีพที่เคยทำมาเนี่ยเฮาคาได้แจ้งเงินไหนครับ ฝั่งกันในคณะเป็นงานคนห้องมาการทั่วไป หรือการค้าขาย ลองกล้าขายกันนะเนี่ยลองกล้าขาย ลองกล้าลองขายลองนาการ เดี๋ยวก็มาฝั่งกันในเป็นห้องมางานซูเลียน งานซูเลียนอะไรนั่นกันนะพี่น้องครับนะคาดีแต่เงินก่อนเนาะ ก็นั่นแหละหมองก็มาได้เดี๋ยวพ้นนำนะครับ หลงมีเงิน หลงมีข้าวย่ำหลอกหลงมีตัวหางเล่าเหมือนปีหานคาออเนี่ย โอ้พวกนี้หนังเราคิดเอาครับคิดเอากันนะ อ่ะมาตัวครับพอเด็กกล้าขายนะลองคนหนึ่งค่ะนะ พอเด็กกล้าขายเนี่ยลองครับหนึ่งแต่ละมีตื้นล้างไหนคะเนาะ เขาเรียกว่าต้นทุน ตรงใจครับ เพราะกล้าเขาขายเนี่ยจะได้ลงตื้นล้างเลยครับน้องพร คุณพรไปไหนละ เอาไปซะแล้วโอ้โหเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้แลกุศลธรรมาอกุศลธรรมา บางสกุลตาย ผมเมื่อตั้งเป็นคนกล้าขายครับเอาคาผุยแสงเขาพักขายข้าวต้มปลา ลงตื้นล้าน500,000 บาท ค่าหนำหน่อยโย มันนำหนา500,000เอาแค่150,000ซื้อกูเมียวครับซื้อกูสั่งกูเบิร์ซื้อโคกซื้อสากซื้อกูเมียววิชาหมอเฮ็ดบหลุดซื้อเบิร์ใจห้ามใจครับ พอใครเป็นคนแก๊สคนตัดผมช่างตัดผมคนแก๊สขนโห ป้อมหมอเฮ็ดอะไรคือครับ สอนนี่จ้างไหม ลงทุนไหม ลงทุนใช่ไหมเมื่อกี้ตัวเองเป็นคนไทยไม่ยกมือเดี๋ยวเขาเหมาเป็นคนไทยใหญ่นะ มาจากจังหวัด นราธิวาสเห็นไหมสาวใต้เนาะมาจากนราธิวาสการที่เราค้าขายหรือทำงานการทำงานดูนะ เราลงทุนเยอะแต่ฝั่งธุรกิจซูเลียนลงทุน250 บาท250 บาท อันนี้คือเรื่องการลงทุน นี่มาดูฝั่งนี้ต่อมาด้วยกันนะฝั่งกันในครับฝั่งกันในเนี่ยของมาหือ พอลงตื้นร้านแล้วโหลมีหน้าร้านไหนสนใจครับ หน้าร้านอันนั้นเข้ามานาแสง แสงเจ้าเก่า โหลเลมีสนใจครับ พอวิแก๊สคนโหก็ดีขายเสื้อผ้าก็ดี นะตัดร้านตัดผมก็ดีจะขายรองเท้า จะขายเครื่องสำอาง คุณน้องทุกคืนยังครับ โอ้ไปแจ้เอาแจ้ค่ะยืนขึ้นนะฮะ ยืนขึ้นหน่อย เนี่ยถ้าตัวเองบอกหันหน้าไปโน้นนะหันหน้าไปโน้น ถ้าตัวเองบอกว่าเนี่ยฉันจะขายชุดไทยใหญ่ ตัวเองต้องมีหน้าร้านไหม
มีค่ะ
ต้องลงทุนเยอะเลยไหม
ลงทุนเยอะค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นคนตัดเองเนี่ยต้องไปเรียนก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไม่ใช่ครับคุณ ทิพย์วันดีครับยืนขึ้นนะผู้จัดการขายระดับเพชรของเรายืนขึ้นนะ เห็นไหม เนี่ย ทำธุรกิจหลายอย่างนะไหนจะขายรถยนต์มือสอง ไหนจะตัดเย็บเสื้อผ้า เสื้อผ้าใต้ก็หมอเย็บครับ ไหนก็อยากรักก้นใต้ก็สักหมอได้ก่อนนะ จริงไม่จริงไม่รู้เดี๋ยวก็ถามด้วยกันนะเนี่ยวันนี้เหมือนกันตัวเองถ้าตัวเองบอกว่าฉันจะทำธุรกิจตัวเองก็ต้องมีหน้าร้าน ใช่ไหม ตัวเองก็ต้องหาทุนก่อนต่อมาตัวเองก็ต้องมีความรู้ก่อนใจห้ามใจครับ นะมือแนวค่ะอ่ะต่างคิดทุกครับขอบคุณมากครับปรบมือด้วยนะ ต้องลงทุนเยอะฝั่งนี้ลงทุนนิดเดียวหน้าร้านฝั่งนี้อยู่ที่ไรครับ อยู่ที่ปากพี่น้องใต้ห้องว่าซบเนี่ยใจครับ ซบตัวไหนย่อตรงใจครับซาตื้อสองเซนมาแพ้ซบจำนาซบ อ๋อป้าแพ้ได้ ป้าแพ้ จำนาซบถ้าพี่น้องคนไทยเรียกว่าปาก พี่น้องใต้ห้องว่าหรือปอ อยู่ที่ซบจำใจครับ ป้องมันให้พี่น้องเขาว่าให้เขายุ่มมาก็อย่ามาชักจูงเขาก็อย่ามาโน้มน้าวก็อย่ามาเล็กเขา เราไม่เชื่อ พอเราไม่เชื่อ ปากก็ไม่อ้าใช่ไหมเพราะสมองมันสั่งไงมึงอย่าพูดนะมึงอย่าเชื่อมันนะ อย่าไปยุ่มมันนะเห็นไหมนายุ่มอ่ะก็เดี๋ยวเหตุการณ์มันก็ย่อหล่นนายุ่มอ่ะซบอาในซบอาด้วยกันแล้วนี่คืออาเหรอพี่แม่ก็ฮับซบอยู่ไอ้คืออาตอนนี้ปิดปากอยู่นะฮะ